การจุดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟถือว่าเป็นวัฒนธรรมแห่งการเฉลิมฉลองค่ะแต่ว่าการจุดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟในการฉลองปีใหม่นั้นถือว่านำมาซึ่งภัยสิ่งแวดล้อมและก็นำมาซึ่งมลพิษทางอากาศที่มีการปล่อยทิ้งไว้หลังจากมีการจุดพลุนะคะแล้วก็เป็นอันตรายต่อคนแล้วก็สิ่งมีชีวิตอย่างมากคุณผู้ชมคะในภาพคืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาหรือในแต่ละปีที่ผ่านมาเองก็ตามแต่เชื่อว่าหลายคนเองคงจะได้ชมความสวยงามของการจุดพลุดอกไม้ไฟอย่างอลังการนะคะความสวยงามของประกายไฟหลากสีบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเพียงไม่กี่วินาทีแน่นอนว่าอาจจะเป็นภาพจรรโลงใจรวมทั้งสร้างความทรงจำรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าคล้อยหลังเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นที่พลุไฟดับลงมันกลับทิ้งความไม่งามไว้บนท้องฟ้านั่นคือฝุ่นละอองหรือว่ามลภาวะทางอากาศ PM 2.5 ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะเพียงแค่เทศกาลปีใหม่ก็สามารถทิ้งมลพิษได้อย่างมหาศาล นอกจากนี้คุณผู้ชมคะการฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่มีการใช้พลุจำนวนมากแล้วยังมีอีกหลากหลายเทศกาลทั้งปีค่ะที่มีการใช้พลุในการจุดเฉลิมฉลองกันซึ่งผลกระทบเหล่านี้เกิดขึ้นและก็แปลกลายเป็นว่าเป็นการสร้างมลพิษที่มาจากดอกไม้ไฟ ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจสุขภาพต่างๆอาจจะมีอาการโรคหอบหืดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังความไวต่อทางเคมีต่างๆอาจจะทำให้เกิดอาการป่วยหายใจถี่ไอมีอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันได้เช่นกันก็ควรพบแพทย์นะคะนี่คือผลพวงจากการจุดพลุหรือว่าดอกไม้ไฟในช่วงปีใหม่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะมลพิษเหล่านี้มีค่า PM สูงกว่าปกติถึง8เท่ามีแก๊สพิษแล้วก็สามารถอยู่ในอากาศได้นานหลายชั่วโมงหรือว่าอาจจะหลายวันด้วยทำให้ส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวและสิ่งที่น่ากลัวมากคือสารเคมีในพลุค่ะอาจจะเป็นการไปเร่งปฏิกิริยาในการทำลายชั้นบรรยากาศโลกอีกด้วยค่ะ